โอเคตอนนี้ก็คลิปออกมาแล้ว วันนี้ก็จะมาสร้างที่ไม่ได้มีคนขอให้สร้างผมอยากสร้างเลย และผมก็ทำโลโก้ดีสร้างตามบอก คือใครไม่อะไรมาบอกอะไรมาผมก็สร้างตามแหละ แล้วช่วยคอมเมนต์ตรงนี้ แล้วก็มีลูกเล่นตรงเขาสร้างนิดนึง มันมันยังสร้างไม่เสร็จนะ แล้วก็ ที่ขวดแปลกๆมา เมื่อจะสร้างอันนี้ เจ้าหัวถ้วย Cuphead คือเป็นเกมที่ผมอยากเล่นมากแต่เล่นไม่ได้มันเป็นเกมในคอม ถึงคนจะไม่ได้สั่งแต่คนอยากได้อะไรก็เม้นมาเลยนะผมสร้างให้ดูแน่นอน ก่อนหนึ่งก็ทำรองเท้ามันก่อน ตึ๊บเอออึ๊บ อึ๊บจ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 ึ๊บ ทำรองเท้า เอิมส่วนรองเท้าเสร็จก็ทำอีกข้างหนึ่งก่อน คือความจริงผมก็ไม่เปิดหน้านะคืออันด้านล่างสุดนะแต่ขอไม่เปิดแล้วกันไม่อยากเปิดเกียรติไอ้มันก็เลยจะมาเกะกะโอเคทำตรงขาก่อน หก สองวัน หก เจ็ดเออ เจ็ดแปดเก้า ใช้ประมาณเอาประมาณเก้าแล้วกัน ประมาณเก้าแล้วกัน โอเคได้อยู่ทำขาต่อ คืนนี้ผมพอผมดูภาพมันตอนทำสตอมเลย ซึ่งง่ายกว่าเพราะว่ามันมีส่วนดำแค่ส่วนเสื้อของมันอย่างเดียวแล้วก็ส่วนดวงตา อึ๊บ
ม่วงหำ
เอ่อประมาณนี้จะได้ มั้งนะ ขามันนี่ได้ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของกางเกง กางเกงเจ้าหัวถ้วยเสร็จเลย ต่อไปก็จะเป็นชุดสีดำ ผมว่าผมใช้บล็อกขาทำเดียวสีดำเนี่ย เอิม เออเออ
เดี๋ยวถุงมือนะ
สีดำก็จะตอนนี้ เอออย่างเงี้ย ก็จะได้อยู่ เออเออขอบล็อกบล็อกขาดูง่ายกว่าเยอะเลย ใครขออะไรดำๆมองไว้บล็อกขาทำดีนะ เยอะเอิม ตื้อตื้อ น่าจะไหวอยู่ อ่าครั้งนี้มันจะได้ไหมแต่ขอให้ดูนะครั้งนี้มา ส่วนประมาณนี้ก็น่าจะได้ เราแค่เป็นส่วนแขน เออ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 ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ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  จึ๊บ มันก็ยังมองยากอยู่ เอิม ตึบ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  ฮึบฮึบ โอ้โหนี่ขนาดมองง่ายมองยากๆเลยอะ โอเคมือละ มืออีกข้างหนึ่ง จึ๊บจึ๊บ เอิม ตึบ ตึบตึบอันนี้มันไม่เท่ากันนะ จึ๊บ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  เออทำมาเอก เออ โอเคจะไม่เท่ากันแต่ก็ช่างเถอะ
ถุงมือด้วย
มือเอ้ยถุงมือออกมาด้วย จึ๊บจึ๊บ อืมทำมือกัน อ่าเสร็จแล้วประมาณนี้มือของ Cuphead แต่มันก็จะมาส่วนหัวของมัน ขอลองทำกะกะดู จะได้เอ้ยข้างหน้ามันนี่ดีเลย นี่เอามาใช้ลูกเล่นพิเศษหน่อยให้มันเป็นอย่างเงี้ย ปากก็คอขอไม่ทำนะขี้เกียจทำ เตอะ ตึบ
เออบ้องใส่นมใช่ไหม
เออ
อย่างน้อยก็ใส่นมเข้าไปหน่อย
เออลืมสนุกมันหัวเลยช่างเถอะ เดี๋ยวค่อยทำ จมูกมันนี่แหละดีเลย
เออบ้อง
มาได้ได้มาได้ ปรับเวลาไปนึง นี่เช้าตู่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เออมันได้อะ โอเคเออเจ้าหัวทำเพจเราจะได้ คือในผมทำคลิปนี้เพราะว่าผมไปโพสต์ว่าขออะไรก็ได้ในในคอมเมนต์สร้างซอมบี้เอสล็อตแต่ผมว่าจะไม่มีใครไปเห็นนะผมเลยต้องมาทำสร้างนี้ไปเป็นโพสต์เริ่มเห็น
อยู่นี่
อ๋อมันใครมายอมขอดีโอ้ใจสองสร้างอะไรผมก็เบื่อเลย น่าจะได้ต่อไปก็แค่ทำหลอดกับนม จะได้เอออึ๊บเออ เออแค่นี้ก็จะใกล้ได้แล้วตึ๊บ ได้เสียงอะไรกันนะผมดูดูยูทูบนะ จึ๊บ ไว้ตรง สวยงาม สวยงามหรือเปล่า โอเคลองเสร็จแล้ว ครับเฮดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขัดใจ นี่ไม่รู้ตรงนี้จะสวยงามไหมถ้าทำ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 เนี่ย จึ๊บจึ๊บ เอา ของตัวเองกัน จึ๊บ เออ นี่เลย เย้สวยงาม และแน่นอน ปักป้าย เย้ ครับเฮสเสร็จแล้วไม่อะไรขอมาต่อเลย มือโตไปหน่อย ให้กี่คะแนนตอนนี้ อุ้ย สมบัติโลกนี้ก็ทำไปได้หลายผลงาน สร้างตังบอกกันได้ผลงานนะ ผลงานที่จะทรมานสุดของเราคือผลงาน Wither Storm ผลงานแรกที่เราทำ นี่เขียนชื่อด้วย ผลงานที่สองก็ซอมบี้แอสลอตผลงานที่น่าจะแปลกที่สุดที่ผมเคยทำมา เพราะตัวสองตัวของมันก็มันก็มีอยู่ในเกมในการ์ตูนจริงๆอะ ยกเว้นเจ้าตัวนี้ เออ สบายสบาย